สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกันใน Ganesh Channel รีวิวช่องของการรีวิวที่คุณไม่ควรที่จะพลาดในการกินเที่ยวแล้วก็ช็อปนะคะโอเคค่ะสำหรับใครที่ยังไม่กดติดตามกด
รายการเน รีวิว ช็อป ว้าว
Subscribe นะคะเบลและเพอร์ซี่ฝากเพื่อนๆทุกคนอย่าลืมกด Subscribe กดถูกใจให้ช่องของเบลด้วยนะคะโอ้แล้ววันนี้อะไรกันเนี่ยอะไรกันคะวันนี้นะคะเราจะมารีวิว
ใครกดถูกใจ ว้าว โอ
น้ำนะคะที่สั่งมาจากทางออนไลน์นะคะวันนี้เอามาทั้งหมด5ชนิดเลยค่ะให้จุใจไปเลยนะคะสำหรับใครที่ช่วงนี้กักตัวหาอะไรกินไม่ได้ไม่รู้จะลองผิดลองถูกอะไรนะคะเดี๋ยวเราไปพร้อมๆกันเลยค่ะว่าน้ำอันไหนผ่านไม่ผ่านโอเคค่ะไปกันเลยโอเคค่ะตอนนี้เครื่องดื่มของเราทั้ง5ชนิดก็พร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่น้ำแรกเลยนะคะอันนี้คือน้ำฟักนะคะตามรูปภาพเลยค่ะเพื่อนๆตัวนี้สั่งมากระปุกละประมาณ30
้ โอ้ โอ้ ว้าว
บาทนะคะปก้ติเนี่ยที่ไทยของเราอ่ะจะใช้ฟักในการทำต้มจืดอันนี้ไม่รู้รอดไม่รอดเราไปชิมพร้อมกันเลยค่ะ
โอ ครับ
วิ
โอ้
หอมมาก
กลิ่นเป็นไงบ้างครับ
กลิ่นมันแบบ
อุ้ยหอมมากเลยครับ
คล้ายๆน้ำแกงควยอ่ะเอ๊ะยังไงยังไงยังไงอ่ะเดี๋ยวเราไปเทสเลยค่ะนะคะว่ารสชาติเนี่ยจะเป็นยังไงอันนี้แช่เย็นมาเรียบร้อยแล้ว
โอ้รสชาติเป็นไงบ้างครับ
เฮ้ยมันอร่อยอ่ะมัน้ไม่เหมือนน้ำฟักเลยอ่ะคือแบบเพื่อนๆลืมคำว่าฟักที่ใช้ในต้มจืดเลยค่ะไม่ใช่เลยอันนี้มัน
โอ
คืออารมณ์มันเหมือนแบบ
ว้าว
น้ำสมุนไพรน้ำเก๊กฮวยน้ำแบบว่า ชุ่มชื่นอ่ะเนาะเหมือนน้ำเก๊กฮวยไหม
อร่อยมากครับ ครับ
รสชาติเหมือนน้ำเก๊กฮวยเลยค่ะชุ่มคอมากเลยค่ะตัวนี้แนะนำผ่านค่ะ
ครับ
ต่อไปนะคะก็จะเป็นน้ำแอปเปิลนะคะแต่เขาบอกว่าแอปเปิลเนี่ยเป็นแอปเปิลโซดานะคะปกติเนี่ย
ว้าว แอปเปิ้ล ว้าว ว้า ว
ใครที่ชอบกินพวกสตรอเบอรี่โซดาน้ำแดงโซดานะคะเราไปดูกันว่าแอปเปิลโซดาตัวนี้นะคะรสชาติเดียวกันไหมโอเคเราไปรอพร้อมๆกันเลยค่ะกระปุกนี้ก็ราคาใกล้เคียงกันเลยค่ะประมาณ30
โอ้ ว้า ว
บาทเนาะอันนี้เป็นน้ำดื่มเครื่องดื่มของประเทศจีนนะคะเพื่อนๆสามารถหาซื้อได้ทางอินเทอร์เน็ตนะคะ
รสชาติเป็นไงบ้างครับ
ใช้ได้ค่ะ มันจะเป็นแบบว่าโซดาแบบซ่าๆแบบว่า แบบบางคนแบบว่าต้องการความชุ่มคออะไรเงี้ยก็โอเคค่ะนะคะแต่คิดว่าแบบมันเหมือนมันซ่าไปนิดนึงอ่ะมันซ่าไปนิดนึงแต่ก็โอเคนะ
อร่อยครับ ครับ ครับ ใช้ได้ครับ
อารมณ์คล้ายๆแบบว่าโซดาที่ผสมน้ำเกลือแร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถามว่าผ่านไม่ผ่านผ่านค่ะ
ทานครับ
โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปตัว
ว้าว โอ
ที่สองกัน้เลยนะคะตัวที่สองคืออะไรเอ่ย
น้ำส้มครับ
น้ำส้มโชกุนโซดานะคะตัวนี้โซดาอีกแล้วนะคะสงสัยวันนี้จะท้องอืดท้องเฟ้อกันแน่นอนค่ะเดี๋ยวรสชาติเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปเทสพร้อมกันเลยค่ะเพื่อนๆ
โอ้ โอ้
อุ้ยอารมณ์คล้ายๆกินแบบว่าพวกไอ้นี่เลยอะน้ำเกลือแร่อะแบบกลิ่นเหมือนเลยอะ
รสชาติเป็นไงบ้างครับ
โอ้ชัดเลยค่ะเพื่อนๆตัวนี้นะคะก็ โหโซดานำอะไม่ค่อยมีรสชาติส้มอะ
ครับ นะครับ มันไม่ค่อยมีรสส้มเลยครับ
คืออารมณ์มันเหมือนมันจะแบบมีโซดาเยอะ ต่อไปค่ะเดี๋ยวเราไปลองกันที่ตัวนี้เขาบอกว่าเป็นชาลูกพีชนะคะเดี๋ยวรสชาติเป็นไงเดี๋ยวเราลอ้งไปชิมดูค่ะ
โอ
ตัวนี้ก็ซื้อมาในราคาเดียวกันเลยนะคะ30 บาทนะคะ ชาลูกพีชเนาะประเทศไทยหากินยากนิดนึงอ่ะชาลูกพีชนะคะ
โอ้ อืม
หอมอันนี้อร่อยอันนี้อร่อย
รสชาติเป็นไงบ้างครับ
รสชาติเหมือนแบบกินชาผลไม้ค่ะสดชื่นค่ะ
อืมอืม
ชิมซิ
อืมอร่อยครับ
ค่ะโอเคนะคะสำหรับใครที่ชอบดื่มชาที่เป็นรสผลไม้มีส่วนผสมของผลไม้นะคะตัวนี้แนะนำค่ะผ่านค่ะ
ทานครับ
ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงขวดสุดท้ายแล้วนะคะอันนี้อะไรลูก
ชาโยเกิร์ตไข่มุกเอ้ยชาโยเกิร์ต
ชี
ชีส
สโอเคค่ะขวดน่ารักตะมุกตะมิอีกแล้วนะคะรอบที่แล้วเราเคย test รสชาเลยนะชาไทเกอร์ไปแล้วนะคะคิดว่าน่าจะเป็นแบรนด์เดียวกันเดี๋ยวเราไปลองชิมดูนะคะว่าตัวนี้นะคะจะรสชาติประมาณไหนเนาะเขาบอกว่าผสมทั้งโยเกิร์ตผสมทั้งชีสเลยนะคะ
ชา เกิร์ตได้ครับ ว้าว รสชาติเป็นไงบ้างครับผ่านไม่ผ่านครับ
รสชาติคล้ายๆน้ำโยเกิร์ตผสมนมเปรี้ยวค่ะโอเคค่ะใช้ได้เลยรสชาติมันจะแบบว่ามันๆนวลๆเปรี้ยวๆอะค่ะเนาะ
อร่อยครับ
โอเคค่ะสำหรับใครที่ชอบอะไรที่มันแบบว่าไม่เลี่ยนรสชาติแบบว่ากินแล้วมันละมุนละมุนอ่ะ
อร่อยครับ
แนะนำเลยค่ะตัวนี้ผ่านค่ะ
ผ่านครับปิ้งปอง
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็จบการรีวิวของเราเรียบร้อยนะคะ5ชนิดนะคะอย่าลืมกดติดตามกดถูกใจนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารในการรีวิวของเราในครั้งต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ถูกใจ สวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย